สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ 700 นะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกเลยที่ผมทำนะครับ ผมจะมารีวิว ID แบบรวดเร็วแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะ ผมไม่เคยทำคลิปรีวิว ID เกมมาก่อนเลย นี่นะครับก็ผมก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ พลัง 24 ล้าน ทีมผมก็มีประมาณนี้เลย ต่อมาเป็นอันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 เนี่ยก็ทีมคล้ายๆผม เปลี่ยนแค่เมทัลแบตเป็นร่างแรกนะครับ <coughs> อันดับ 3 นะครับ เป็นทีมคล้ายๆผมเหมือนกันครับ คือ meta นี้เนี่ยมันวัดกันที่โซนิก กาโร่แล้วก็กระบองเหล็กนะครับ คือมันวัดกันที่ 3 ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าโซนิกใครได้เปิดก่อนนะครับ buff ให้กาโร่ไปตีได้เนี่ย เขาก็จะชนะเลยนะครับ ยกเว้นแต่พลังเนี่ยมันจะห่างมากๆจริงๆนะครับ นี่ครับพี่ก๊อตผมก็เป็นฮีโร่ที่แกร่งที่สุดนะ5ล้าน3ส่วนกิวก็กิวอันดับหนึ่งนะครับกิว HO โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูลานประลองดีกว่า เผื่อเราไปสู้กับใครให้เห็นกันนะครับ ก็อันดับ2เนี่ยก็ตึงเอาเรื่อง เพราะ speed เขาค่อนข้างไวนะ ผมเอาเกโรแทนพี่ก๊อตนะ เพราะพี่ก๊อตเนี่ยมันเข้าไปปุ๊บเปิดหาคีราชันเนี่ยหมอบกันหมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โซนิกผมก็ได้เปิดก่อนนะจังหวะนี้ ไป Dimension Slash โซนิกโป้ง เปิดไป Dimension Slash 8 ล้าน damage นะครับ แล้วกาโร่ผมปล่อยมาตามไล่โจมตีของกลยุทธ์นะครับ 3 ล้าน damage อันนี้ก็จะเบาหน่อยนะกระบองเหล็ก home run ไป 800,000 นี้เป็นไล่โจมตีกลยุทธ์ของฮีโร่นะครับ ก็เลย damage อาจจะเบาหน่อย มาของจริงมาแล้ว กาโร่ผมปล่อยหมัดไป damage 380 ล้านนะครับ หายทั้งทีมนะครับ กิโลกิโลไล่ ulti ไป กาโร่เขาสวนกลับมา ปล่อยหมัดกลับมา damage 3 ล้าน5นะครับ ไม่ค่อยเข้านะกระบองเหล็กผมฟาดไปโป้ง71 ล้านนะครับโหโคตรแรงนะครับ กระบองเหล็กเนี่ยนี่ผมเปิดอีกรอบ Dimension Slash ไปโป้งไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ เพราะว่ากาโร่เนี่ยมันติดอมตะแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็รอ turn 7นะครับ เพราะ turn 7เนี่ยก็กาโร่ก็จะตายแล้วนะครับ กาโร่จะอยู่ถึง turn 7นะ แล้วพอกาโร่ตายเนี่ยกระบองเหล็กเขาก็จะกลับมานะครับ พอกลับมาแล้วเนี่ยก็จะไล่ฟาดกันไปกันมานะครับสำหรับกระบองเหล็กก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็เร่งไป turn 7เลยแล้วกันนะ เพราะไม่มีอะไรแล้วครับ เขาเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเนาะ โอเคครับ ก็ turn 7แล้วโซนิกผมเปิดไป4,600,000 damage นะ ตัวนี้กาโร่ผมปล่อยหมัดไป โป้2,700,000กระบองเหล็กเขาก็ฟื้นกลับมาแล้วนะครับ ฟื้นกลับมาฟาด2ที ฟื้นกลับมาอีกรอบ ฟาดอีกทีนึง ตาย กาโร่ผมปล่อยหมัดกลับไป โป้68 ล้าน damage นอนเทงเต้งเรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ PVP นะ เดี๋ยวพาไปดูอีกคนดีกว่าไหมเนี่ย เดี๋ยวดูอันดับ3สิว่าเขาโอ้ เขาก็ตึงอยู่นะ มีกระบองเหล็กด้วยนะครับ ค่อนข้างตึงเลย เดี๋ยว PVP อันดับ3อีกสักคนแล้วกันนะครับ เขาใช้เป็นคอม้านะ ไปลองดูว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ที่ผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับ โซนิกเข้าไป Dimension Slash 8 ล้าน damage นะครับ ราชาเทลิสลงไปนอนเลยนะครับ กาโร่ไล่โจมตีไปนะครับ 12 ล้าน damage นะครับ กระบองเหล็กไล่ฟาดไป 800,000 เด็กปล่อยหมาไปกันนะครับ จากนั้นกาโร่ผมปล่อยหมัด โป้ง 400 ล้าน damage นะครับ โอ้โห กาโร่เนี่ยเป็นตัวที่แบกใน meta นี้เลยนะครับ กระบองเหล็กผมฟาดไป 148 ล้านนะครับ เป้าหมายเดียวนะ ถือว่าค่อนข้างโหดเลยนะครับ ผมก็พยายามปั้นกระบองเหล็กกับ กาโร่อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ปั้น พี่ก๊อตเนี่ยมันสุดเกินแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยๆปั้นกระบองเหล็กกับกาโร่ตามมานะครับ เพราะกาโร่เนี่ยก็น่าจะใช้อีกสักพักนึงอะ <coughs> ส่วนกระบองเหล็กเนี่ยก็ใช้ได้ เห็นเซิร์ฟจีเนี่ยเขายังใช้กระบองเหล็กกันอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ตัดไป turn 7เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เริ่ม turn 7โซนิกผม ulti ไป 5 ล้าน damage นะครับ ก็ตายไป กระบองเหล็กเขาฟื้นกลับมาฟาดนะครับ กาโร่ผมต่อยปล่อยหมัดกลับไป โป้ง กระบองเหล็กเขาฟื้นมาอีกรอบนะครับ ฟื้นมาฟาด โป้ง ไม่เข้านะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยปั้นค่อนข้างหนานะ เขาตีค่อนข้างยากนะที่จะตีเข้าเนี่ย ก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิว ID ในวันนี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากดูอยากให้ทำอะไรอีกเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ เผื่อผมเห็นแล้วก็ จะได้มาทำนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ